ถ้าคุณท้อ ไม่มีทางไป ขอเวลา 3 นาทีค่ะ คุณหรือเปล่าคะที่กำลังตกอยู่ในความ ท้อความกังวลนะคะ หยุดถามตัวเองค่ะว่า คุณ คุ้มไหมกับการเป็นอยู่ณขณะนี้ มันคุ้มไหมกับระยะเวลาที่คุณสร้างเนื้อสร้างตัวมาเป็นเวลาหลาย ๆ ปี แล้วมันคุ้มไหมที่คุณจะเสียเวลาไปกับใครบางคน วันนี้หากคุณคิดว่าคุณยังมีความรู้สึกที่ดีต่อตัวเอง ยังมีความรักต่อตัวเอง ยังมีความมั่นคงกับตัวเอง หยุดคิดและถามตัวเองสักนิดค่ะว่า คุณเลือกไปต่อ หรือถอยหลังลงไป มีช้อยอยู่2ช้อยนะคะ ที่คุณจะเลือกก็คือ ไปต่อหรือ อยู่ที่เดิมนะคะ และให้คุณ มองคุณค่าของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น หัวหน้า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ความผิดหวังต่างๆเหล่านี้ การเงิน การงาน และความสัมพันธ์ หากคุณหมดหวังสิ้นหวังและท้อกับสิ่งเหล่านี้ คุณมีทางเลือกแค่2ช่องทางนะคะ คือไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ หรือว่าคุณจะถอยหลังลงไป เพราะฉะนั้นหากคุณคิดว่าคุณจะไปต่อ คุณค่าของคุณ ก็จะไปต่อเช่นเดียวกัน หากใครไม่เห็นคุณค่าของคุณ แต่ให้คุณคิดค่ะว่า ในความคิดของคุณ ในความรู้สึกของคุณ ในจิตวิญญาณของคุณ ให้คุณคิดว่าคุณมีคุณค่า คุณ สามารถที่จะทำได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณสามารถที่จะไปต่อได้ หากคุณลงมือทำอะไรบางอย่าง ที่ ยิ่งใหญ่ หากคุณทำอะไรบางอย่าง ที่มันสม่ำเสมอ และย้ำๆซ้ำๆต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง คุณจะไม่มีเวลาคิดเลยค่ะว่า สิ่งที่คุณผ่านมาที่ทำให้คุณท้อ ที่ทำให้คุณเสียใจ มันจะไม่มีเวลาให้คุณคิดตรงนั้นแน่นอน ให้คุณคิดว่าคุณสามารถที่จะทำได้และสามารถที่จะลงมือทำได้ ความท้อเหล่านั้นมันจะไม่มีเวลาเข้ามาหาในตัวคุณเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะบอกกับตัวเองว่า ฉันทำได้และสามารถที่จะไปต่อได้ ชีวิตเป็นของคุณ ชะตาชีวิตก็เป็นของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะเดินทางไปข้างหน้า คุณ ก็ สุดยอดแล้วค่ะ